สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับวันนี้รีวิวนะครับอัปเดตสินค้าภายในร้านนะครับ ที่ปัญญาแทรคเตอร์ ตลาดท่ามะเขือนั่นเองนะครับ วันนี้นำเสนอกับคูโบต้า L4018 นั่นเองนะครับผมรถจดทะเบียนปี 61 นะครับ ใบมีดคานบนพร้อมผานพรวนนะครับเก็บงานสีใบมีดด้านหน้าแล้วก็กระทะล้อนะครับเปลี่ยนยางหน้าใหม่ให้1คู่นะครับ ก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เปิดเข้ามาชมนะครับ ที่เข้ามาชมนะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยกันนะครับร้านปัญญาแทรคเตอร์ตั้งอยู่ อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะครับมีทั้ง3สาขานะครับสาขาท่ามะเขือสาขา วังบัวแล้วก็สาขาท่าเคาะนะครับผม วันนี้เรานำเสนอกับคูโบต้า L4018 นะครับ40แรงม้าเครื่องยนต์3สูบ Direct Injection นะครับระบบเกียร์8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอย Synchro Shuttle นั่นเองนะครับใบมีดคานบนนะครับแล้วก็ผานพรวนนะครับเหมาะกับงานไร่มันนะครับงานนาก็ได้นะครับ สวยๆเลยครับคันนี้ ฝากระโปรงสีสันเดิมๆนะครับก็จะมีเก็บสีชุบใบมีดด้านหน้านะครับ นี่ฝากระโปรงมีรอยขีดข่วนเนาะชั่วโมงการทำงานนะครับคันนี้อยู่ที่ ปึ๊บ448ชั่วโมงครับใช้งานน้อย นะฮะ ด้านหลังเก็บงานสีให้นิดนึงนะครับ แขนกลางใหม่นะครับ คันนี้นะครับราคาพิเศษนะครับสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้นะครับผม สั่งคันนี้ราคาพิเศษเลยนะครับ 399,000 บาทนะครับใบมีดด้านหน้าคานบนพร้อมผานพรวนนะครับ 399,000 บาทนะครับกับคูโบต้า L4018 นะครับลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับนี่เลย40แรงม้า ใครที่ต้องการหาคูโบต้า L4018 นะครับโอ้โหสวยๆ เอาลองมาฟังเสียงกันดู เครื่องยนต์ปกติครับเดินเรียบ ความใบมีดขึ้นเร็ว ปกตินะครับ ตอนหลังนะครับใช้งานได้ สภาพโดยรวมก็ถือว่าโอเคครับ ไม่ช้ำนะครับ เดี๋ยวขับเคลื่อน4ล้อนะ ว้า โปรโมชั่นพิเศษนะครับ 399,000 บาทนะครับกับ 4018 นะครับ ใบมีดคานบนพร้อมผานพรวนนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับโทร 0875223883 0953399988 นะครับที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ เปิดทำการทุกวันนะครับลูกค้าโทรมาสอบถามกันได้ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามมาสำหรับวันนี้สวัสดีครับ